สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันศุกร์ครับ มีของออกใหม่ ไม่ต้องพูดเยอะ เรามาแกะกล่องดีกว่านะ Open Box กันดั้มออกมาใหม่นะครับผม High Grade แต่กล่องนี้ก็ Perfect Grade เลยทุกคนนะ ทุกคนก็รออยู่แล้วนะ กับตัว Nightingale นะ นี่ อยู่ด้านหน้าเฮียแล้วเนี่ย อยากจะหยิบให้ดูเลยนี่ เป็นไง ใหญ่ไหมโคตรใหญ่นะ นี่อยู่ด้านหน้าของทุกคนแล้วกล่องใหญ่มหาศาล ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะฮะ ก็ลองดูนะครับผม ตัวนี้ออกมาสดๆร้อนๆเฮียก็เลยจัดมาให้ทุกคนดูก่อนเลยนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแกะกล่องให้ทุกคนดูก่อนนะครับ
Okay.
ราคาอย่างที่บอกไป สองพัน กว่าบาทนะฮะ หน้ากล่องก็อยู่ด้านหน้าทุกคนแล้วครับผม นี่เป็นไง High Grade เอช จี Universal Century นะครับผม นี่นี่เป็นไง Nightingale นะ art box ของมันโคตรสวยเลยนะ แล้วก็มีรูปกันดั้มที่อยู่ในภาคของเขานะครับผม นี่นะ นี่ครับผม เยอะแยะเลย เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์สี่ ทู Nightingale Neo Zeon Char As Noble Use Mobile Suit นะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Bandai Spirit ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งออกมาใหม่เลยวันนี้นะ นี่เป็นไง สวยงามนะ กล่องใหญ่มากนะครับผม กล่องอะเฮียบอกได้เลยว่าเท่ากับตัวไอตัวหนึ่งต่อร้อยเลยนะฮะ เดี๋ยวเฮียเอากล่องหนึ่งต่อร้อยมาให้ดู แต่ขอดูนี่ก่อนนะครับ สวยงามมากนะ ด้านหน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับผม ด้านข้างนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะมีบอกนี่แบบนี้นะครับ มีอะไรมาให้ มีโล่ มีปืน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็มีอาวุธ มีบีมมาให้อีกสองคู่นะครับผม สำหรับมือเล็กของมันนะฮะ แล้วก็มีรายละเอียดออกมันเนี่ย เยอะเลยนะฮะ อันนี้คือฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้ครับผม นี่ มันบอกว่าขยับได้แบบนี้นะฮะ นี่ ตรงปีกบิดได้ด้วยนะจ๊ะ
Okay.
นะฮะ รายละเอียดมาเต็มมาดีนะครับผม บอกได้เลยว่าจ้าบไปเลยทีเดียวทุกคน เฮ้ย แกะดีกว่า นี่ฟวบนี่ ด้านในเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ นี่ดูโล่ของมันนะ ดูโล่ของมัน ดูหางของมันนะครับผมนะว่ากันไปทีละอย่างเลย นี่นะฮะ รายละเอียดของมันเหมือนกับตัวไอ้หนึ่งต่อร้อยเลยนะครับผม นี่ รายละเอียดมาดี เนี่ย พวกล่องพวกอะไรเนี่ย มาเต็มนะทุกคนนะฮะ
Okay.
ถุงก็แยกออกมาเลยนะครับผม นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ดูคู่มือกันหน่อยดีกว่า นี่ครับ คู่มือเป็นแบบนี้ชวบ ชวบ นะฮะก็วิธีการประกอบก็จะเหมือนกันนะครับผมอันนี้แกะให้ดูนะฮะมันก็จะบอกมาเลยนี่สวยงาม สวยงามปลานะฮะก็คือว่าตัวนี้ครับ วิธีการประกอบเหมือนกันทุกอย่างมาเป็นแบบเล่มเลยนะฮะ นี่แบบนี้ ประกอบเสร็จแล้ว รอๆแบบนี้นะฮะ เฮียว่านะคือตัวเนี้ยในราคาบางคนอาจจะบอกว่าราคามันอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทเนี่ยเหมือนอาจจะแพงไปแต่คือว่า high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวมันใหญ่ขนาดนี้แล้วกล่องขนาดใหญ่ขนาดนี้นะแล้วชิ้นเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะฮะเนี่ยดูไหล่ของมันดิเนี่ย ไหล่ของมันนะ ใหญ่เลยคือมันเหมือนเล็กกว่าหนึ่งต่อร้อยนิดเดียวนะครับผมนะแล้วตัวนี้นี่อย่างนี้ครับผม เนี่ยโล่ของมันเนี่ย ดูมือนะครับกับโล่ บอกได้เลยว่าจ้าไปเลยทีเดียวทุกคนเอ้ยนะฮะนี่เฮียมานับแผงให้ดูดีกว่าหนึ่ง สอง เก้า ยี่สิบแผงนะครับทุกคนทุกคนดูนะทุกคนดูนะนี่มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะเฮียบอกได้เลยว่าถือว่าใช้ได้นะเนี่ยในเรื่องของไหล่พวกของอะไรของมันเนี่ยเอออันเนี้ยถือว่า
Okay.
มันกำลังดีมันไม่ได้ใหญ่เท่ากับไอ้ตัวหนึ่งต่อร้อยก็จริงแต่คือว่ามันคนละสเกลแต่มันดูเหมือนไม่เทอะทะแต่รายละเอียดเนี่ยเฮียบอกได้เลยว่าไม่ต่างกันเลยเพราะไอ้ตัวเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยดูหัวของมันนะ เนี่ย เนี่ยหัวของมันเนี่ย ใหญ่นะเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับนิ้วชี้เฮียเนี่ย ยาวเลยประมาณ เจ็ดนิ้วกว่าแปดนิ้วเลย อะไรวะฮะอ่าโอเคนะอันนี้ก็แกะมาให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับผมรายละเอียดในเรื่องของเนี่ย ไอพ่นเนี่ย มันก็ให้มาคือรายละเอียดของมันเนี่ยเหมือนกับตัว หนึ่งต่อร้อยเลยนะฮะแต่ ต้องประกอบดูก่อนว่ามันจะเป็นไงแต่ต้องดูก่อนว่ารายละเอียดของมันเนี่ย เดี๋ยวเฮียประกอบแล้วเนี่ยจะเอาทั้งหนึ่งต่อร้อยแล้วก็หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมาเปรียบเทียบมาชนกันเลยว่าหนึ่งในเรื่องขนาดสองในเรื่องของรายละเอียดอ่ะมันจะเป็นไงคลิปนี้เลยเอามาให้ทุกคนดูก่อนว่าเฮ้ย
Okay.
ความใหญ่ของมันเนี่ย กับมูลค่าเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลแต่เรายังไม่ทันได้ประกอบนะเอางี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเฮียไปเอากล่องตัวกล่อง กล่องของหนึ่งต่อร้อยมาให้ดูว่าต่างกันแค่ไหน เนี่ยหนึ่งต่อร้อย เนี่ย เอาง่ายๆเลยหนึ่งต่อร้อยกับหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่กล่องเท่ากันเอองงไหมล่ะนะฮะซึ่งเฮียก็ไม่รู้ว่ามัน ทำไมต้องทำกล่องแต่คือว่าความแคบเนี่ยกล่องหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่เนี่ยขนาดความหนาตรงนี้นะความหนาตรงนี้นะ เห็นปะ หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่หนากว่าด้วยซ้ำเป็นไงงงไหมล่ะเหมือนกล่องด้านอ้วนเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเว้ยเมื่อกี้ไปเปรียบเทียบแล้วนึกว่าไอ้ตัวหนึ่งต่อร้อยมันจะอ้วนกว่าแต่หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ เอช จี เนี่ยหนากว่านิดนึงเฮ้อเอาเป็นว่าทุกคนก็คงจะไม่ได้อยากรู้อะไรมากข้างหลังในเรื่องของกล่องอยากจะรู้ว่ารายละเอียดเป็นไงนะฮะนี่ เนี่ย เนี่ยไอ้พวกตรงเนี้ย เหมือนกันเลยนะเฮียพื้นที่เล็กไปหน่อยนะแต่คือว่าตรงเนี้ยเหมือนกันเลยนะฮะรายละเอียดเหมือนกันเลยเฮ้ยทุกคนเฮียว่านะเว้ย เราไปประกอบดีกว่า จะได้ไม่ ดูว่าอะไรมันคุ้มยังไงแต่เฮียมีความรู้สึกว่านะ ตื่นเต้นว่ะ หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ กับราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ย เอาวะ ไม่ใหญ่จนเกินไปเหมือนกับตัวหนึ่งต่อร้อย ประกอบดีกว่าเดี๋ยวประกอบเลยแล้วกันนะทุกคนเฮียมีความรู้สึกว่าหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ที่มันออกมาเนี่ย มันจะมีข้อด้อยกว่ายังไงเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้หรือหลังจากคลิปนี้เฮียประกอบเลยกันให้ทุกคนดูแต่ราคา สองพัน สามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย อะไรประมาณเนี้ยก็คิดว่า เอาได้อยู่เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของมันต่างกันแค่ไหนแต่กายภาพภายนอกเฮ้ยไม่ต่างกันหนึ่งต่อร้อยเลยเดี๋ยวมาดูจุดขยับว่าต่างกันแค่ไหนเอ้าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาแกะกล่องให้ทุกคนดูก่อนการตัดสินใจเผื่อใคร
Okay.
รีบไปจัดก่อนดูรีวิวประกอบนะก็ดูแค่แกะกล่องเนี่ย เดี๋ยวมันจะหมด รีบเลยนะทุกคนโอเคไปแล้วครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากคลิปหน้า ประกอบกันไปแล้วครับผมอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย เน่ทุกคนเฮียเอาตัว อาร์ อี หนึ่งต่อร้อยมานะเน่ถ้าเปรียบเทียบคร่าวๆนะก่อนเลยให้ดูก่อนประกอบนะเน่ไอตัวนี้เห็นไหมหางของมันเนี่ย ตัวหนึ่งต่อร้อยมันขนาดเท่านี้เน่เห็นไหมหนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่หรือ เอช จี เนี่ย High Grade เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะอ่า เห็นไหม เข้าใจยังว่าขนาดเนี่ยถึงกล่องมันจะใหญ่นะหรือว่าสเกลมันจะดูเหมือนตัวมันใหญ่เพราะว่ามันเอ่อมันไม่ได้ over scale ตามของที่เขาผลิตมานะฮะนี่เห็นไหมนี่เลยให้ทุกคนได้ดูว่านี่หนึ่งต่อร้อย อาร์ อี นี่ HG หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่นะฮะนี่ให้ดูเห็นเห็นเลยแหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เป็นไงทุกคนมันก็จะรู้เลยว่าขนาดเนี่ย แตกต่างกันนะแต่มันก็ยังดูใหญ่อยู่นะทุกคนนะเอาเป็นว่าเฮียประกอบดีกว่าอย่ามาเทียบแบบนี้เลยมันดูแบบ ไม่สะใจไปประกอบกันเนี่ยทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเลย เอามาให้ทุกคนดูก่อนนะจ๊ะเน่ ไปไปประกอบกันเลยดีกว่าทุกคนไป เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ